หากคุณอยากเป็นสุดยอดเชฟมือใหม่ ช่วงเวลานี้เชฟกระทะเหล็กและเชฟรับเชิญจะมาเผยเทคนิคเคล็ดลับต่างๆในการทำอาหาร ให้คุณได้ลองทำตามไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะรู้ว่าคุณก็สามารถรังสรรค์เมนูชั้นยอดได้ด้วยตัวของคุณเอง
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่วงโรงเรียนกระทะเหล็กครับ สำหรับช่วงนี้นะครับผมก็จะเป็นช่วงที่เหล่าเชฟกระทะเหล็กของเราก็ดีนะฮะหรือจะเป็นเชฟผู้ท้าชิงที่เคยผ่าน Kitchen Stadium แห่งนี้นะครับจะกลับเข้ามานะครับผมทำเมนูง่ายๆนะครับผมสาธิตวิธีการทำอาหารง่ายๆและแน่นอนที่สุดนะครับผมในห้องส่งแห่งนี้นะครับเราก็จะมีแขกรับเชิญมาร่วมทำอาหารไปพร้อมๆกับพวกเราวันนี้ไปพบกับพวกเขาเลยครับ ท่านแรกครับผมพี่เปิ้ลนาคอนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านที่สองครับผมคุณบอลสวัสดีครับ น้อง cheer คุณอีกครับ
สวัสดีครับ
คุณใหม่ครับ คุณมด
สวัสดีค่ะ
และท่านสุดท้ายคุณพัดครับ
สวัสดีครับ
คุณมดและคุณพัดนี่เขามาเป็นแพ็คคู่เขาเป็นคู่รักกัน
เอาเหรอ
ครับผมเป็นคู่รักแล้วได้ทำอาหารกันบ้างไหมฮะสองคน
ของพัดทำแต่มดจะชอบกินมากกว่า
ชอบกินฉลาด ให้เขาทำไปเถอะน้อง cheer ล่ะครับรักการกินกินมาทั่วแล้วทั้งไทยและเทศ มีเมนูใหม่ๆหรือร้านใหม่ๆมาแนะนำไหมฮะ
ถ้าร้านใหม่ๆ cheer รู้สึกว่าจะมีร้านอาหารทะเลนี้น่าสนใจมากที่ชื่อร้านต้นทองอะค่ะ
เอามือมานี่
เขาเป็นนางเอกที่อยู่ในใจผมตลอด
ครับ
โอ้ย
คือร้านต้นทองเนี่ยเด็ดที่เนื้อเพราะเขาใช้เนื้อโคขุนแท้ๆจากโคนยางคำ
ไม่มี มาที่คุณนิกบ้างทำอาหารอยู่แล้วจริงๆแล้วเป็นคนชอบทานอาหารประเภทไหน
จริงแล้วผมชอบทานอาหารแบบ อาหารไทยไปเลยอย่างแกงคั่วหอยขมมาให้กิน
มาทางคุณใหม่บ้างครับผมแปลกสุดที่เราเคยกินหรือเคยทำ
ก็คือพวก งู ตัวเงินตัวทอง
จริงๆมันอร่อยนะฮะแย้เยอะก็จะมีหัวมันเอามาแทะๆพวกเนื้อที่มันติดอยู่ตรงแถวๆข้างๆหู สุดยอด
สภาพอย่างคุณนี่ดูดหัวแย้ด้วย
ทานหมดครับทานแต่ที่แน่ๆวันนี้เนี่ยต้องได้ทำอาหารกันหลังกับ เชฟท่านนี้ครับผมเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยของเราเชฟชุมพลครับ สวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับ
เชฟชุมพลครับวันนี้คอนเซปต์ของอาหารคืออะไรครับ
วันนี้เนี่ยในเมืองไทยเรามีวัตถุดิบที่หลากหลายมากเราต้องทำอาหารแบบง่ายๆเราก็เอาอะไรที่มาใส่รวมกันได้อย่างลงตัวนั่นเองครับ
เมนูนี้คือ
เป็นถุงปูไส้ชีสนั่นเองครับ
ถุงปูไส้ชีสอ๋อ โอเค
และวัตถุดิบสำคัญสำหรับเมนู เนื้อปูสดแป้งปอเปี๊ยะฟิลโล ครีมชีสฟิลาเดลเฟีย ผิวเลมอน เกลือ พริกไทย ต้นหอม แห้ว ใบคะน้า มายองเนส มัสตาร์ด อิตาเลียนพาสลีย์
วันนี้มี
แห้วมัสตาร์ด
มีเนื้อปู
และที่เหลือล่ะ
ที่เหลือก็ดูผักในตู้
ไปดูกันนะครับ มีอะไรบ้าง
โอ้ที่จริงมีเยอะมาก
เยอะมาก
ต้นหอมมีเยอะผมเลือกต้นหอมมาแล้วกันนะครับ
ครับผม
ที่ผมมีแป้ง
แป้งนะฮะ โอเค
แป้งนี้พิเศษ
ถุงปูไส้ชีสใครดีฮะที่จะมาคุกกับเราในวันนี้
ถ้าระดับพี่เนี่ยต้องเจอน้องผม
ไม่มีปัญหาในเรื่องการทำอาหารอาจารย์พร้อมนะเซ
โอเคถ้าพร้อมก็ลงมาเลยเซ มาเลยเชิญ ส่วนทั้ง3ท่านนี้นะครับผมโอ้โหขอให้เป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ในการทานอาหารเยอะที่สุดแล้วกันขอเชิญคุณพัฒครับ เสร็จแล้วอ้าวข้างหลังมี station อยู่ใส่ผ้ากันเปื้อนกันได้เลย
ครับผม
เชฟชุมพลพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
พร้อมสู้
เอาแห้ว
เอาแห้วนะครับ
แห้วมาสับหั่นเป็นเต๋านะครับ
แห้วมาหั่นเป็นเต๋า เอาด้วยต้นหอม
แล้ว
ต้นหอมเอาก้านอย่างเดียวนะครับเอาก้านหอม
อย่างเดียว
ต้นหอมเอาก้านอย่างเดียว
เนื้อปูใส่ไปนะครับ แล้วก็ผิวมะนาว
มะนาวหั่นมะนาวหั่นมะนาว หั่นมะนาวสิ
เอาชีสใส่ลงไปนะครับ
ครีมชีสใส่ลงไป
ในโถเอาใส่ในโถเอาลงไปรวมในโถให้หมดเลยชีสเอาจับจะใส่มือก่อนใส่มือใส่มือแล้วปาดที่หน้าปาดที่แก้ม จับไปว่า
อ่ะพี่ถ่ายเยอะหน่อย ตีเป็นเนื้อเดียวกันเลยฮะ
ถ้าเกิดใครตามไม่ทันก็สามารถมาดูเชฟได้นะครับ
มาดูดิแหกตาดูไม่แหกตาดู
แล้วเข้าตู้เย็น
เอาไปไหนอะ
เสร็จแล้วเอาเข้าตู้เย็น นะ เอาเฉพาะ ใบ เรียงใบคะน้า
แล้วก็
แล้วจะม้วนให้เป็นซิก้านะฮะแล้วซอยละเอียด
ซอยเหมือนยาสูบเลย
โอเค
โรลเป็นซิก้าแต่ซอยแบบยาสูบ
วันนี้เนี่ยเราลงทอดเลย น้ำมันไม่แรงมากถ้าเกิดน้ำมันแรงมากความเขียวก็จะหายไปนะครับ
ม้วนครับ
ที่เตรียมมาเสร็จมาห่อเลย
โอเค
ไหนบอลเอามาด้วยดิเอามาด้วยดิ
พี่ครับ คิดซะว่ามันเป็นสาหร่ายหมัก
นี่
มาถึงแป้งและช่วงสำคัญนะทุกคนครับคลี่แป้งทำความสะอาดเขียงฮะแล้วก็คลี่แป้งออกมาครับ
เชฟคะแป้งฟิลโลนี่ทำจากอะไรคะ
ทำจากข้าวโพดครับ
ใช่ผมก็จะลองกันเป็น10 ชั้นนะฮะเวลาทำพายพวกพายขนม ตอนนี้ไงพอเป็นช่วงสำคัญไงช่วงห่อนี่มันน่าดูมาก
ตอนนี้เราใช้
ปั๊บก็คือใช้ไข่เนี่ยเป็นเหมือนเป็นกาว
เราห่อขึ้นมา
เอามุมมาประกบกัน
มาแบบนี้
มาดูวิธีห่อครับมาดูวิธีห่อครับ
เสร็จแล้วนะครับ
ใส่น้ำปลาด้วยอ่ะ
อีกชุดหนึ่ง นะครับอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เป็นชั้นที่3จริงๆแล้วไส้เนี่ยสุกหมดแล้วนะครับ
ปั๊บ ครับเราแค่ทอดให้แป้งกรอบ
เพราะนั้นเนี่ย
แล้วไฟต้องแรงต้องเบายังไงคะ
ไม่แรงมากนะครับ
ไม่แรงมาก
กินแป้งนี่คล้ายๆแป้งโรตีนะ
เอาละ
เนี่ยเริ่มเหลือง
เริ่มเหลืองแล้วนะครับ
เอ้ยกลิ่นหอมจริง
ตอนนี้เหมือนแป้งก็อยู่ตัวแล้วนะครับ
ไม่ต้อง ยุ่งยากอะไรมากเราเสิร์ฟเลย ก็นะครับก็เสร็จเรียบร้อยเลยเร็วมาก
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับถุงปูห่อชีสนะครับผม
เรียบร้อยครับ
เมนูถุงปูไส้ชีสเนื้อปูที่คลุกเคล้าส่วนผสมจนได้รสชาติกลมกล่อมห่อด้วยแผ่นปอเปี๊ยะทอดเป็นเมนูที่ครบอรรถรสเสียจริงๆ
แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับว่าใครจะได้เป็นนักเรียนดีเด่นประจำสัปดาห์นี้สักครู่เดียวครับ โอ้โหเรียบร้อยถุงปูไส้ชีสนะครับผม
ครับผม
3 จาน 3 สไตล์จริงๆเช่นเคยครับผมเราก็ต้องชิมต้นตำรับก่อนนะครับผม เป็นไงบ้าง
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะแบบมัน
cheer เวลา cheer ชิมอาหารทีไรพี่รู้สึกว่า cheer ดีใจยิ่งกว่าได้แฟนอีกนะ
กลมกล่อมมากเลยอะครับแล้วพอกัดเข้าไปได้กลิ่นของผิวมะนาวมันก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมานะฮะแล้วก็คะน้าก็อร่อยพอกินถุงทองกินด้วยกันก็โหอร่อยมากเลยครับ
ตอนนี้มาถึงของ นักเรียนของเรานะฮะท่านแรกนะครับผมเชฟบอลครับ
ผมขออธิบายตรงนี้ก่อน ดูจากการจัดวางแล้วเนี่ย
บอกเขาไปอาจารย์
ผมไม่อยากจะเชื่อเลย มันเหมือนรองเท้าแตะหน้าโบสถ์ เราลองมาชิมกันดีกว่า
ถ้าใครทิ้งขอให้บ้านไฟไหม้
แล้ว เคยกินทอดไหม
ร้านพี่ชื่ออะไรนะคะ
เราสัญญานะ
เราสัญญาว่า
ต่อไปนี้
เราจะขับผ่าน
ขับรถผ่านเรื่อยๆ
อ้าวผ่านไปแล้วของพี่บอลครับถัดไป ของคุณพัดครับเชิญเลยครับ ตักมาตั้งแต่ทางนี้ได้เลยครับ
คือรสชาติก็คล้ายๆของเชฟนะครับ แต่ว่าการทอดอาจจะ นานไปนิดนึงเพราะว่าสีมันดูเข้มกว่าของเชฟนะครับ
คุณนี้ครับเป็นไงครับ
ครับผมก็รสชาตินี่โอเคเลยนะคือกลมกล่อมนะครับแต่ว่าแป้งก็อาจจะหลายทบไปหน่อยแต่ว่ารสชาติอะไรก็โอเคครับ
สำหรับของคุณพัด ครับ คุณมด เมื่อสักครู่นี้ตอนกินของเชฟพูดถึงขั้นว่าอร่อยมาก พอมาถึงของคู่รักของคุณนะฮะคุณพัดคุณมดจะพูดว่าอร่อย
อร่อยได้ใจค่ะ
ก็ได้ชิมกันไปแล้วนะครับผมสำหรับของทั้งสองท่านนี้นะครับเดี๋ยวลงคะแนนกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าใครจะได้เป็นนักเรียนดีเด่นในสัปดาห์นี้ครับ โอ้โหต้องถือว่า วันนี้นี่เป็นการชิมอาหารกันอย่างสนุกสนานมากๆนะครับผมเอาละครับผลก็ออกมาแล้วนะครับผมพี่เปิ้ลก่อนเลยครับให้คะแนนกับใครครับ
คุณบอลครับ
โอเค นี่ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆคุณใหม่ครับ
เป็นแฟนคลับรักพี่บอลมาก ผมเลือกคุณพัดครับ
ครับน้อง cheer ครับให้ใครครับ
ต้องบอกได้ว่า พี่บอลค่ะ
โอ้โห เฮ้ยเราไปดูคนถัดไปครับผมคุณนิกครับ
ผมก็อยากจะบอกว่าเป็นพี่บอลเหมือนกันแต่กลัวไม่น่าเชื่อถืออะครับผมก็เลยต้องเป็นฝั่งนี้ครับ
ครับเป็นให้กับคุณพัดครับ มาจบที่คนสุดท้ายเลยคุณมด เอาแบบไม่ลำเอียงเลย ให้ใครครับ
ให้พัดค่ะ
ให้คุณพัดครับนักเรียนดีเด่นของเราวันนี้ก็ได้แก่คุณพัดครับ และก็ต้องขอขอบคุณเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยของเราเชฟชุมพลมากๆครับขอบคุณครับ แล้วขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆของเราทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ โอ้สนุกกันจริงๆครับวันนี้นะฮะแล้วก็จะสนุกกันแบบนี้ต่อไปทุกๆสัปดาห์นะครับกับรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยและเช่นเคยครับวัตถุดิบทั้งหมดในรายการเราวันนี้ก็จะมอบให้กับมูลนิธิดวงประทีปวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ